ค่ะพบกับ Anny's Everything นะคะ วันนี้เราจะเดินทางไปเกาหลีใต้กันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สุวรรณภูมินะคะ เราจะบินผ่านสายการบินเอเชียนาแอร์ไลน์นะคะ แล้วก็น่าจะไปถึงเกาหลีช่วงเช้านะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวการเที่ยวกันว่าเที่ยวเองกับเกาหลีเป็นยังไงบ้าง และเดี๋ยวพบกันค่ะ เราก็รอคิวที่เคาน์เตอร์นะคะ เคาน์เตอร์เปิดเรียบร้อยแล้วค่ะ
손님 여러분, 서울인천국제공항에 도착했습니다. 출발지 방콕국제공항의 혼잡으로 인해 도착이 지연.
ถึงสนามบินอินชอนแล้ว ผ่านตมเรียบร้อย พร้อมคณะไอ้เย้ยผ่านหมดนะคะ และแล้วเราก็ถึงอินชอนเรียบร้อยแล้วค่ะ ผ่านตมเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ถามสักคำเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปเอากระเป๋ากันแล้วเดี๋ยวออกไปข้างนอกกันนะคะ โอ้ เราไปเอากระเป๋าเราจะเดินทางจากสนามบินนะคะ ออกจากเราออกจากดีแคร์เรียบร้อยแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายมานะคะ แล้วก็เดินมาตามป้ายเราจะไป ขึ้นรถบัสนะคะ รถบัสจะจอดที่โรงแรมเลย เราจะได้ไม่ต้องแบกกระเป๋าไปกับแบกกระเป๋ามานะคะ เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะไปซื้อตั๋วรถบัสขึ้น ที่ตู้นะคะ เราจะไปลงสถานี โนโวเทลโรงแรมมุนนะคะ ก็ซื้อบัสได้เลยตกประมาณคนละสามสามถึงสี่ร้อยบาทต่อคนค่ะ ที่ตู้นี้ก็ได้ หรือจะซื้อที่ตู้นี้ก็ได้ เนี่ยค่ะ มาซื้อได้เลยหนึ่งหมื่นเจ็ดพันวอน ต่อคนนะคะ แล้วก็เราไม่ต้องแบกกระเป๋า มีคนยกกระเป๋าให้ทั้งขึ้นทั้งลง ห้า บี สอง ก็ขึ้นรถตรงช่องนี้ได้เลยนะคะ โอเค ทู รถที่ ห้า บี สอง ตามตั๋วได้เลยค่ะ ก็ลงสาย หกศูนย์ศูนย์หนึ่ง เพื่อไปลง โรงแรมโนโวเทล โนโวเทลที่เราลง โอเค ขึ้นได้เลยค่ะ อากาศ ภายในรถจะเป็นอย่างนี้นะคะ เบาะจะปรับนอนได้สบาย นั่งกันยาวๆไปเลยชั่วโมงกว่า รอถึงโรงแรมเขาก็จะเรียกเราค่ะ เย็นไหม
ก็ ใส่ Heattech แล้วมัน <laughs> เออ
ร้อนละ โอเค
ถ้าไม่โดนลมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะไม่เย็น
เอา belt belt โอเค โอเค รัด belt ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะลงรถ ถึงโรงแรมแล้วค่ะ เห็นไหม เราพักกันที่นี่นะคะ โนโวเทลดงแดมุน เดี๋ยวเราเข้าไปฝากกระเป๋าก่อนไม่แน่ใจว่าเขาจะให้เช็คอินเลยไหมแต่ส่วนใหญ่เขาน่าจะให้ฝากก่อนเขาจะเช็คอินหลังบ่ายสองค่ะ และเราก็ฝากกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะไปกินตลาดกวางจัง
โอ
ไปห้นาวไหมคะ
หนาวค่ะไม่เคยเจอความหนาวมาหลายสิบปี
หลายสิบปีประมาณสักแปดองศาใช่ค่ะแต่เย็นค่ะมีลม
เพราะเราเพราะเราไม่เคยเพราะเราไม่เคยออกจากหลืบมาเลย
<laughs> ได้เดี๋ยวเราจะไปกินคุณป้าเน็ตฟลิกกันนะคะที่ตลาดกวางจัง
โอ้ เรา
เราก็จะเดิน ข้างๆรถไฟใต้ดินเพื่อไปตลาดกวางจังนะคะ หนีหนาวลงมาข้างล่างนิดนึงข้างบนเย็นมาก แล้วก็เราจะเดินไปเรื่อยๆค่ะ ไป
ถ้าเราไม่มีภูมิอากาศที่เชียงรายมันจะยากมาก
ใช่ นี่ออกทางออกห้า น่าจะสแตนเลสเนาะ
แต่เด็กอากาศร้อนนะ
ใบไม้เปลี่ยนสี เอออันนี้ไม่ร้อนแม่เดี๋ยวแม่ลองดูดิ
อ๋อที่เราจะไปซื้อใช่ไหม
ใช่แล้วก็มีขายด้วยนะชามันก็จะเป็นตลาดอยู่ เดี๋ยวแม่
แต่ถ้าอย่างถูกใช่ไหมมันไม่แหละไม่จะเสีย
อยากกินใช่ไหมล่ะจ๊อบเดี๋ยวนะจะพาไปกิน ฮะเขาเรียกอะไรนะ อ๋อมุกใช่ป่ะ โอ้ดอกไม้ยังไม่ค่อยเปลี่ยนสีเลย เนี่ยทอง เป็นตลาดดีไซน์ของกินก่อนจะถึง ตรงข้างในตลาดนะคะทีนี้ก็จะเป็นคน local กินกันมีออมุก ก็จะมีคิมบับออมุก ต๊อกบกกี ตกร้านนี้ตกค่ะ
ที่ร้านของบ้านเราก็มีแต่มันชิ้นเล็กกว่านี้
อืมอ่าใช่
เธอหลบหลบเขาหน่อยเธอหลบเขาหน่อย เขาจะเอาปีนปีน
แต่บ้านเราอ่ะชิ้นเล็กกว่านี้
แล้ว texture แป้งครับ texture ดีนะ
ดีอยู่
พิกเจอร์เป็นไงแม่
ก็โอเคนะคะอร่อย
อร่อย
คนที่ถ่ายรูปกินเลยค่ะ
ทีนี้เรากำลังเดินไปกินที่คุณป้า Netflix นะคะเมื่อกี้ลองท้องค่ะ
에후라이 없어요? 네, 에어프라이? 네, 그거다
เป็นแป้งทอดนะคะ
이만 이
และเราก็มาถึงร้านอาม่า Netflix ค่ะ คนเยอะเหมือนเดิม เกี๊ยวเขาก็อร่อย มีแห้งมีน้ำ สั่งมาแล้วค่ะค่ะสั่งเป็นบะหมี่น้ำแล้วก็บะหมี่แห้ง ของอาม่า อาม่าทำเอง นี่จะเป็น เกี๊ยว
โอ้ที่ร่างใจเนี่ย
กิมจิ มีน้ำได้แล้วค่ะ
ลอง
อืม
อะไรไปยังไม่กินง่ายๆกิน
อ่าบะหมี่ Netflix มาแล้วครับ ชิมชิมชิม เส้นทำเอง ไปตามด้วยบะหมี่แห้ง <laughs> อันนี้บะหมี่แห้งจะเป็นบะหมี่แห้งเย็นนะคะ เรากินกันค่ะ นี่บะหมี่เย็นเย็นไม่เย็นมีน้ำแข็งให้ด้วย อุ้ยไหนน้ำแข็งอยู่ไหน
เนี่ย
ไม่มีน้ำแข็ง
แม่เปียกหมดแล้ว
<laughs>
กลัวไม่เย็นกลัวไม่เย็น
กลัวไม่เย็น เออใคร เป็นไงมั้ง
เส้นก็เส้นเขาก็เหนียวนุ่ม เหนียวนุ่มเหนียวนุ่มแต่ว่ามันจะมีความหนากว่าเส้นบ้านเราเพราะว่าเขาทำมือเขาไม่ได้ใช้รีดเครื่องรีด
ไม่ถ้ารู้ว่ามันมีการแบ่งจะได้สั่งเมนูแบบนี้
ตัดก่อน รสชาติโอเคไหม
หน้าก็
หอมไหม
อร่อยดิ
อืมอร่อยไหมอร่อยไหม
หอมอยู่
อร่อยไหม
เป็นไงบะหมี่เย็นอร่อยไหม
ยังไม่ได้กินเลยพี่ไม่ได้
อ๋อเหรอ
คิดไม่ได้ โอเคงั้นเดี๋ยวเรากินก่อนนะคะ อันนี้ชามมันเจ็ดพันอันนี้ชามละเจ็ดพัน เจ็ดพันวอนแล้วก็เจ็ดพันวอน แล้วกินปลาต้องโกต่อนะคะกินบะหมี่เสร็จแล้วนั่งกินปลาต้องโกต่อนะคะเข้าคิว คิวยาวมาก ร้านอยู่นู่น คิวอยู่ฝั่งนี้ คนเข้าคิวยาวมาก ไหนอร่อยกว่าไหนอร่อยกว่า เออ original
แล้วอันนี้มันเหมือนแป้งทอด
เอ
ใช่ไหม
มาเช็คอินที่โรงแรมโนโวเทล ชั้น ยี่สิบสี่ นะคะ เดี๋ยวเราเช็คอิน มาเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่โนโวเทล โรงแรมมุนนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปพักอยู่ที่ ชั้น สิบห้า นะคะเรียบร้อยแล้วค่ะ เราต้องไปเช็คอินเรา ชั้น ยี่สิบ ของตึกก่อนนะคะ แล้วเราจะได้คีย์การ์ดจากชั้น ยี่สิบ มา แล้วก็ไปที่ตึกอีกทีหนึ่ง ของที่พักเรา ขึ้นมาที่ชั้น ยี่สิบ จะเป็น reception ฟิตเนส แล้วก็ rooftop อยู่ชั้น ยี่สิบเอ็ด ไป นี่จะเป็นชั้น ที่ reception อยู่แล้วก็เช็คอินนะคะ เราได้ฝั่ง Resident นะคะ ส่วนอีกห้องหนึ่งจะเป็น hotel ฝั่ง Resident จะอยู่ฝั่งนี้ เราก็จะขึ้นลิฟต์ไปนะคะ โรงแรมดูดีสะอาดหอมมากค่ะ ได้หนึ่งห้าสองแปดนะคะ นี่จะเป็น Resident นะ โอเค จะมีไมโครเวฟมีครัวให้ แล้วก็ นี่จะเป็นตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้ามีฝั่งเดียวค่ะ จะมี เครื่องทำกาแฟ ไม่ใช่ เครื่องกรองน้ำ นี่ตู้เย็นนะคะ ตู้เย็น เครื่องซักผ้า โอเค มีถ้วยชามนะคะ เผื่อจะทำอะไรอีกทาน มีเตา นี่ อุปกรณ์ครบครัน มีที่นอนใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ส่วนที่ชาร์จ ก็จะมีเป็น ยู เอส บี Charging ให้สอง สอง สอง สองอันนะคะ แล้วก็เป็นปลั๊ก ทั้งสองฝั่งหัวนอนทั้งสองอันเท่ากับเสียบ ยู เอส บี ได้สี่ สี่อันนะคะ มีห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นแยกเปียกกับแยกแห้งไว้ ก็อันนี้เป็นตู้ สามารถเก็บเสื้อผ้าในนี้ได้ด้วยค่ะ มีเตารีด มีที่รองรีดให้ครบเลย นะคะ นี่มีเซฟให้นะคะ นี่ก็จะมีสบู่ โลชั่นให้ครบ แล้วก็ ดีตรงที่แบบว่าชักโครกมี อ่าเขาเรียกอะไรนะ ล้างตูดอัตโนมัติ นี่มีเครื่องมืออยู่ตรงนี้ คู่มืออยู่ตรงนี้เลยค่ะ ส่วนตรงนี้เราก็ เป็นอาบน้ำมี ค่ะ มีแชมพูสบู่ครบหมดทุกอย่างเลยค่ะ ดีค่ะ ห้องสวยสะอาด แล้วก็ถูกใจตรงมีครัวด้วยนี่แหละ ไงห้องสวยไหมเตียงนุ่มเปล่า
เอ้ยดีโอ้เตียงเหมือนที่บ้านเลย
เตียงเหมือนที่บ้านเลย โอเค โดยรวมถือว่าใช้ได้นะคะ เพราะว่าเราจองมากับ trip dot com เตรียมให้ดูว่า มีไดร์เป่าผมให้ด้วยนะคะ นี่ ไม่ต้องพกมาเยอะเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ โดยรวมของที่เราจองผ่าน trip dot com มาแล้วก็จะเป็นตั๋วเครื่องบินบวกกับโรงแรมมาเลยทีเดียว ราคาก็จะได้ถูกกว่าที่เราจองแยกมานะคะ ถ้ายังไงใครสนใจอยากจะมาทริปเกาหลีก็ลองผ่าน trip dot com ดูก็ได้นะ เผื่อแบบว่าเราได้โรงแรมดีราคาถูกแล้วก็ไฟล์โอเค นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเดินฮงแดต่อ นะคะ ตอนนี้เราก็ พักผ่อนแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวสักพักเราจะออกไปเดินเล่นที่ฮงแดแล้วก็ไปหาอะไรกินตอนเย็นอีกทีนึงนะคะ และเดี๋ยวจะ พาเดินเล่นฮงแดอีกทีหนึ่งบางจุดเรากำลังจะเดิน หนักมากสีเขียวเบอร์สองนะคะ ลงฮงแด เราใช้บัตรรับบิดแตะได้เลยนะคะ แล้วก็เข้าได้เลยค่ะ แล้วเราก็มาดูตรงนี้นะคะว่าเราจะไปฮงอิก University นี่นะคะก็ไปลงสถานีนี้สองสามเก้า ก็ไปลงรถไฟฝั่งนี้ค่ะ ไป สองสามเก้านะ ทางนี้ทางออกแปด ทางออกแปดคือไปทางนู้นหรือเปล่า ไม่ใช่ไปทางนี้แหละ มันชี้ไปทางนี้
มันแล้วแต่ประตู ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันจะเปิดปิด
ออกทางออกที่แปดนะคะมีที่ฝากกระเป๋าด้วยนะคะเผื่อแบบว่าใครที่แบบจะเดินทางกลับแต่ฉันอยากช้อปปิ้งฮงแดก่อนก็มาฝากกระเป๋าได้ ทางนี้ทางนี้ทางออกแปด เราจะขึ้นทางออก ตรงนี้เราก็ จะเจอฝั่ง เราจะเดินเล่นนะคะในซอยนี้มีกงชา เรามาถึง ก็จะมีร้านโอเลนคือ ขายเอ่อ อะไรนะคอนแทคเลนส์ แล้วก็นี่โอลิฟยังนะคะ แล้วเราจะมาเดินช้อปปิ้งในโอลิฟยังกันค่ะ ตอนนี้เราจะไปเดินกินจูกุมิ เราต้องเดินเลยตรงนี้ไปนิดนึงก็จะถึงร้านจูกุมินะคะ อ่าเราถึงร้านจูกุมิแล้วนะคะ นี่ อันนี้คิวน้อยไม่เยอะ ถึงร้านจูกุมิ ถึงร้านจูกุมิแล้วนะคะ มีภาษาไทยด้วยอันนี้คือเมนูที่เราจะสั่งกันมาสี่คนก็ต้องสั่งสี่อย่างนะคะ
อ๋อร้านนี้ใช่ไหมที่บอก
มาสี่คนต้องสั่งสี่อย่าง
ที่บอกว่ามาสี่คนต้องสั่งสี่อย่าง
ทุกร้าน นี่ผู้ร่วมเดินทางกับเราค่ะมาแล้วค่ะของเรา ไข่ตุ๋น
ขอตะเกียบได้หรอ
ไข่ตุ๋นฟองฟู แล้วไข่ตุ๋นไข่ตุ๋น ถ้าทางจะร้อนจริง พนักงานบริการให้นะคะ
เฮ้ยเริ่มเยอะแล้ว พอคนแล้วเริ่มเยอะ ไม่เยอะนะเพราะมันเยอะ
ตอนไม่คน อ๋อ
เขาขายตอนก่อนเซ็ตร่วงสิบสี่จุดพัน
ซดตอนเนี้ยลิ้นพองถึงสามวันนะ
นี่คือ
เป็นไงรสชาติไข่ตุ๋น
เหมือนแกงจืดไข่น้ำบ้านเรา
แต่มันหอมนะมันหอมแบบก้นหม้อนะหอมไม่ไหม้
แต่รสชาติดี texture ดี
ว่าไงคะแม่
อืม
อร่อยไหมไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋นโอเค
โอเค
อืมน้องจ๊อบ อร่อยมาก
อร่อยมาก อันนี้ เขายังมาคนให้อยู่จนกว่าจะสุก บริการดีนะมีหน้าที่กินอย่างเดียว โอเคงั้นเดี๋ยวเรากินกันก่อนนะคะ
ต๊อกยังแข็งอยู่เลย
ต๊อกลงนั่นอยู่ โอ้พอแล้วค่ะ
เออเรากินจูกุมิเสร็จแล้วนะคะเราก็มาแวะที่ร้าน เฮทีข้างหลังเรานี่เอง เดี๋ยวเราจะเดินเล่นที่ฮงแดกันนะคะก็เดินจากจูกุมิมาตรงมาเนี่ยก็สามารถที่จะเดินเล่นได้เลยแล้วก็มาช้อปปิ้งได้เลยตรงนี้มีป๊อปมาร์ทอยู่ข้างๆเฮทีด้วยนะคะ เดี๋ยว เอาให้ดูนะคะมีร้านเฮทีที่เราเพิ่งสั่งไป แล้วก็เดินตรงนี้ไปก็จะเป็นป๊อปมาร์ทละค่ะแล้วค่ะเฮทรี เฮทรีของเรา อร่อยค่ะหวานน้อย แล้วก็กำลังจะเดินไปที่ฮงแดกันค่ะ ข้างในไหน
우연히 내게 오나 봐. 봄 향기가 보여. 너도 같이 오나 봐. 저 멀리서 네.